สวัสดีค่ะพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนค่ะพี่น้องค่ะอยู่กับช่องจอนนี่ลำเพลินโชว์ Official ค่ะ วันนี้มีพัสดุ อะไรไม่รู้พี่น้องส่งมาแบบเสื้อไผ่ปะค่ะแต่ว่ากับบริสั่งเลยค่ะ มีพัสดุอะไรส่งมาไม่รู้ แต่ไม่ได้จ่ายตังค์นะคะ เราก็จะเดินไปดูนะคะ ว่ามีพัสดุอะไรส่งมาให้พี่จอนพัสดุบ่ได้สั่งให้พี่น้องแต่เป็นพัสดุอิหยังกับบ่ฮู้แสดงว่าต้องมีคนส่งอิหยังมาให้พี่จอนแน่ๆเลยค่ะไปพี่น้องสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่ามันมีอะไรมาส่งนะคะ พี่น้องนี่พัสดุมาแล้วก็สิมาส่งอยู่บ้านหลังใหญ่ของบอสโจเนาะค่ะ เขามาส่งอะล่ะค่ะ เพราะว่าแต่ว่าตอนนั้นจอนจอนซ้อมอยู่ก็เลยบ่ได้ออกมารับเนาะค่ะ ก็เลยบอกเพิ่นว่าวางไว้อั่นอยู่บ้านบอสนะคะ เดี๋ยวจอนสิไปเอาเนาะค่ะ คันมาแล้วมันก็สิมาอยู่มุมนี้เนาะพี่น้อง เพิ่นว่ามันกล่องใหญ่จักหน่อยเด้ค่ะ อันนี้หรือเปล่า อ้ายอะไรอ่ะ หยังอ่ะ ซื้อแม่นอยู่ เอ้ยชื่อถูกด้วยนะ พี่น้องกลัวจะได้กินค่ะ กว่าจะได้กินนะคะ เพราะว่าวันนี้ ซ้อมเต้นเพิ่งเสร็จพี่น้องก็สิมีเวลามาเบิงวันนะคะ มีลังปริศนานะคะ รู้จักแล้วว่าใครส่งมาให้ ขอบคุณแม่เอมมี่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ เพื่อนว่านเห็นพี่จอนบ่ค่อยได้ไปกินบ่ค่อยได้ไปกินได้หยังน้ำไปเที่ยวไปหยังน้ำน้องหักแพงเนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยสงสารว่าส่งมาให้เพื่อนสิเปิดเบิ่งว่ามีหยังเป็นของสดจากทะเลนะคะหนึ่งลังว้ายพี่น้องอหย่างละนี้พี่น้องพี่น้องเบิ่งโอป้าดปลาหมึกตัวเฮาเฮียนนี่แหม่พี่น้องเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยเพิ่นไหมพี่น้องเบิ่งฝาลังแตกใส่ซะ ตอนนี้เวลาตีสองนะคะ เราซ้อมเสร็จประมาณเกือบเที่ยงคืนก็ไปก็ไปส่งครู่อยู่ขอนแก่นเนาะพี่น้องก็แวะเข้ามาก็เลยวันนี้ก็เพิ่งได้เฮ็ดกินค่ะ รับของประมาณเที่ยงพอดีเนาะค่ะอุ้ยมีกุ้งด้วยอุ้ยมี ไปกุ้งลายเสียย้ายจะบังกุ้งลายเสียซอยข่อยเนี่ย ตู่ซ้ำมือพุ่นไหมพี่น้อง กุ้งลายเสียมานะอุ้ยเยอะมากเยอะเลยเยอะตัวในนี่กุ้งลายเสียตัวบักใหญ่ปาดใหญ่ๆเนาะพี่น้องบอกว่ามีเต่าทานไม่ค่อยได้อ่อนหมอมาย่างเลยค่ะ เพราะพี่น้องเบิงเนาะว่ามีอหย่างแน่เสลียหนึ่งกุ้งลายเสือนะคะ โอ้ยเฮ็ดสิเอามือคุ้นได้ป่ะเขาคือเย็นมือแท้ นี่พี่น้องมือนี้ผู้ที่ร่วมแจมในคืนนี้เนาะครับเอิ้นไผมากับบ่มีไผมาพี่น้องซ้อมเมียไหลก็เลยได้กินอยู่น้ำกันละค่ะนี่ว่าแอดก็คือคนกลางเต็นท์นะคะเสื้อสีชมพูคนกลางเต็นท์ให้แม่ติ๋มนะคะอันนี้กับผู้ช่วยพี่จอนพี่แทนนะคะพี่น้องนี่ พี่แทนเพิ่นกะ เป็นคนจัดการเนาะผู้ซอยผู้จัดการพี่จอนอีหยังล่ะนี่วิปู โอ้โหแม่ ปูไม่ปูไม่สุดแล้วนะนี่พี่น้องส่งมาสามมือสดบันนี้บ่บ่ปันไดบ่ หรือสดอยู่วิสดอยู่นะเนื้อใสอยู่นะ เนี่ยเนื้อยังใสๆอยู่เลย คนนึกว่าบ่สดคนนึกว่ามันสีเนาบ่แม่นนี่เนื้อมันใสอยู่นี่ก็นี่กามกามมันใสอยู่เลย ว่าบาปพี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่งประมาณหนึ่งตัวนะคะ ไปพี่น้องเบิ่งเนาะ หนึ่งตัวตัวที่สอง โอ้เย็นมากพี่น้องสามมือน้ำแข็งยังอยู่คือเก่าอยู่ปีแต่สั่งอยู่ที่พี่น้องมึง อีหลี ปูตัวเฮาตัวปูตัวแบบซ้ำใหญ่ใหญ่ซ้ำมือพี่น้องมึงพูดละ ปูมานะคะ พอสั่งอยู่ที่พี่น้องนี่เพิ่นว่ากล่องนี่มูลค่า สองพันเด้อพี่จอนมาเพิ่นว่าป้าต้องขอบคุณค่ะพี่น้องขอบคุณแม่เอมมี่สวิตเซอร์แลนด์นะคะที่กรุณา สั่งของสดมาให้พี่จอนกินเนาะค่ะนี่ขอบคุณมาก แม่เอมมี่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ เอียงนี่ โอ้ยเอียงนี่ อันนี้คืออะไร โอ้ยกุ้งลายเสือสองอัน ปังมากกุ้งลายเสือสองกระปุกค่ะพี่น้องมึงพี่น้อง กุ้งลายเสือสองกระปุกเนาะค่ะ จะเป็นกล่องสุ่มของสดอย่างนี้หรอพี่น้องแม่นบ่ กล่องสุ่มของสดนี่สิบ่ค่ะเห็นจะด้วยในคลิปเพิ่นเนาะอุ้ยนึกว่าไม่หมดยังไม่หมดค่ะ ยังไม่หมดนะคะ มีปูอีกหนึ่งตัว ปูคือได้หลายแค่บ่ะปูก็ส่งปูไม่ค่อยหลายแค่บ่ะ ยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมดนะคะ โอ้โหพี่น้อง ปูหาดตัว ประทับใจหลายเวิร์ดไปนี่ เวิร์ดไปซันเดย์ น่าจะหมดแล้วนะคะโอ้ยพี่น้องคุ้มราคาเวอร์ คุ้มราคาปักคัก ปลาหมึกพี่เดซิก้ากินอ่ะปลาหมึกตัวบักใหญ่จังมึงพุ่นนะ
เออ
พี่น้องมึงปลาหมึกตัวซ้ำถาบไม่ถาดมีไงไหมพี่น้องมึง โอ้โอ้ดีหลายดีหลายพุ่นนะ ไปไปพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่เอมมี่สวิตนะคะ ที่ส่งมาให้พี่จอนได้กินนะคะ แม่เอมมี่พี่น้อง ให้เครดิตแม่เอมมี่เลยได้นี่ค่ะพี่เอมมี่บ่ส่งมาเนี่ยก็บ่ได้กินเลยค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าก็บ่มีเวลาไปกินเนาะนะกุ้งก็ตัวบักไงโอ้หนูสะอ่อนหลาย แม่ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณแม่เอมมี่มากนะคะอุ้ยตุงตัวบักไงซ้ำมือข่อยเลย บ่เคยพอ พี่น้อง เผาค่ะบัดนี้ พี่น้องเบิ่งกุ้งมีเยอะมาก กุ้งมีหลายแห้งค่ะ แต่ว่าตูซ้ำตูซ้ำมือพี่พี่น้องตัวบักไงได้เห็นจากในกล่องมันที่ตัวน้อยนะคะ แต่ว่าตัวใหญ่แห้ง หนึ่งสองประมาณสิบกว่าตัวค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือกุ้งลายเสืออู้ตัวใหญ่มากพี่น้องค่ะ เบิ่งปูพี่น้อง ปูกับตัวบักใหญ่นึงเฮ้ย สะอ่อนแม่ปลาหมึกกำลังให้ปลาแอดเราไปแล้วอันล่างอยู่พี่น้องมันตัวตัวใหญ่แห้งตัวซ้ำจานนี่แหละพี่น้องปลาหมึก ไปขอบคุณแม่เอมมี่มากนะคะสะออนพี่น้องค่ะบ่เคยพอยังเสียเทีย กำลังใจนะคะ เดี๋ยวพี่น้องมาทำเบิ่งแต่มันสุกค่ะว่าเป็นจังไดเนาะค่ะ นี่แหละพี่น้องผู้ย่าง กินอยู่สามคนนะคะ คือป้าแอดแล้วก็อันป้าแอดนี่ผู้กลางเต็นท์ให้แม่ติ๋มนะพี่น้องอันนี้พี่แทนเนาะค่ะ ขอบคุณแม่เอมมี่นะคะ ที่ส่งมาให้พวกเราได้กินนะคะค่ะแม่เอมมี่บ่ส่งมาพวกหนูก็บ่มีเวลาไปกินนี่นี่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะแม่เห็นไหมนี่ สดอยู่นะยังคุ้มค่าอยู่เลย ขอบคุณแม่เอมมี่มากๆนะคะเซอร์ไพรส์มาก ไม่คิดว่าแม่จะส่งมาให้เนี่ย ของมาหอดปึ๊บแบบเอ้ายังวันนี้ประมาณประมาณประมาณบ่ายสามบ่ายอย่างไรแม่แล้วโทรมาว่าของถึงแล้วนะเอ้า แม่ส่งมาให้ขอบคุณมากค่ะวันนี้ขอตัวไปกินก่อนนะคะพี่น้องค่ะ ดูพี่น้องกุ้งตัวบักไง ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการรับชมเนาะค่ะอันนี้ปลาหมึกกับนี่พี่น้องปลาหมึกตัว ใหญ่กว่ามีดอีกไหมคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะทุกการติดตามนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ